ตาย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  ปีนี้ฝนตกไม่หยุดเลย น้ำก็ท่วมข้าว จะได้กินข้าวไหมเนี่ยปีเนี้ย หมดความหวังนั่งน้ำตาลิน
เป็นอะไรล่ะต้อม
ดูสิพี่ น้ำท่วมข้าวหมดเลย ปีนี้คงเจ๊ง
ใจเย็นๆน้ำท่วมไม่ต้องห่วงพี่มีของดีจะมาบอก นี่ ไตรโคเดอร์มาคุณภาพดีจากศทอ.พิษณุโลก
เชื้อราไตรโคเดอร์มา ราเขียว
มีประโยชน์สามอย่าง หนึ่ง ป้องกันโรครากเน่าโคนเน่า สอง ฟื้นฟูระบบรากให้แข็งแรง สาม เพิ่มภูมิต้านทานให้แก่ต้นพืช
โอ้โห ดีอย่างนี้ เอาไปใช้ยังไงได้บ้างครับ
วิธีการใช้ ไม่ยากเลย เรารอให้น้ำลดก่อน ประมาณหนึ่งสัปดาห์ จากนั้นเราเชื้อราไตรโคเดอร์มาเนี่ยไปหว่านให้ทั่วแปลงนาเลย หรือเราเอาไตรโคเดอร์มา หนึ่งส่วนผสมกับรำละเอียดสี่ส่วนผสมกับปุ๋ยหมักอีกหนึ่งร้อยส่วนคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วไปหว่านที่ทั่วแปลงนาได้เลยจะช่วยลด เชื้อราที่ก่อให้เกิดโรคพืช
ถ้าอย่างนั้นช้าไม่ได้แล้ว ไปซื้อได้ที่ไหนครับ
ไม่ต้องไปซื้อ ไปขอรับได้ฟรีที่ศทอ.พิษณุโลก พี่กำลังจะไปเอาอยู่พอดีเนี่ย ไปด้วยกันไหม
ไปเลย
ไปเราว่ายน้ำไปกันดีกว่า
ไป